สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Carl F. Bucherer Heritage Bicompax Annual เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งในเรือนที่ขายดีที่สุดของทางแบรนด์ Carl F. Bucherer เลยนะครับ ซึ่งมันจะมีดียังไงนะครับ และเพราะอะไรมันถึงเป็นเรือนที่เจ๋งมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมแวะให้ดูตัวกล่องของเขาอย่างรวดเร็วก่อนนะครับ ซึ่งกล่องของ Carl F. Bucherer เนี่ยมันจะเป็นกล่องที่มีความใหญ่โตแล้วก็มีความหนักมากๆนะครับ คือผมเคยเอามาให้ดูรอบนึงแล้วนะครับ วันนี้ผมอาจจะไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ ด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นกล่องแบบมีการบุสีทองนะครับ แล้วก็เป็นกระจกแบบนี้นะ เหมือนมีการเล่นชั้นเป็นมิติขึ้นมาแบบนี้นะครับ นูนๆขึ้นมานะ พอเปิดมาด้านในเนี่ยเราก็จะเจอกับช่องใส่นาฬิกานะครับ แล้วก็ความพิเศษของเขาเนี่ยก็คือด้านขวาเนี่ยเขาจะมีตัว travel case มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่เราสามารถแกะนะ แล้วก็เอานาฬิกาเนี่ยใส่เข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็เก็บพวก accessory ด้านหลังได้นะครับ พอเสร็จปั๊บเนี่ยก็สามารถ snap อย่างเงี้ยเป็นกล่องที่สามารถพกพาไปต่างจังหวัดได้นะครับ หรือว่าจะไปต่างประเทศก็ได้นะ ตัวกล่องก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะ มันมีความหนักมากๆอะหนักจนรู้สึกว่าแบบโอ้โหคุ้มมากนะครับ นาฬิการาคาหลักนี้นะครับ มากับกล่องแบบนี้เป็นอะไรที่match กันสุดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ กลับมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับ นาฬิกาตระกูล Heritage เนี่ยต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่หน้าตาดีมากๆของแบรนด์นี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ Carl F. Bucherer เนี่ยจะดังมากๆนะ ก็ตระกูล Manero กับตัว Heritage นี่แหละนะครับ ที่มีการออกรุ่นพิเศษออกมามากมายนะ แล้วก็มีการทำสีสันเนี่ยดูสวยงามมากๆเลยนะครับ โดยที่ต้องเล่าอย่างนี้นะครับว่าจริงๆแล้วแบรนด์ Carl F. Bucherer เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะคุ้นๆกันกับคำว่า Bucherer นะครับ เพราะว่า Bucherer เนี่ยก็เป็นร้านขายนาฬิกาที่ใหญ่มากๆนะครับ เผลอๆใหญ่ที่สุดเลยในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ในยุคตั้งแต่ช่วงปี 1950 เป็นต้นมานะครับเขาก็มีการออกนาฬิกาของเขาเองอะที่เป็นแบรนด์ Bucherer เลยนะครับ ซึ่งเรือนที่มันดังมากๆนะครับก็คือนาฬิกาที่แบบหน้าตาเป็น chronograph นะครับ หน้าปัดเนี่ยจะสีแบบครีมครีมแซลมอนแซลมอนหน่อยนะครับ ซึ่งเรือนนั้นเนี่ยก็เป็นเรือนวินเทจที่สวยมากๆเลยนะ โดยที่เรือนนั้นก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตำนานของแบรนด์เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็จนมาในยุคปัจจุบันนะครับ เมื่อปี 2000 แบบไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองอ่ะเขาก็มีการออกรุ่นนี้ออกมานะครับ เป็น Heritage Bicompax นะครับ ซึ่งมีการได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยก็มาจากรุ่น chronograph ในตำนานนั่นแหละ โดยมีการปรับปรุงหลายอย่างมากๆนะครับ ให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะ ซึ่งพอออกมาปั๊บนะครับก็ขายดีมากนะครับ เรียกว่าเป็นรุ่นฮอตฮิตที่แบบหาซื้อได้ไม่ง่ายเท่าไหร่นะ อย่างตอนนี้ถ้าเกิดเราเดินไปที่ช็อปของ Carl F. Bucherer นะครับ เราจะเจอแค่ไม่กี่สีเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีให้เลือกครบนะครับ ก็ต้องเรียกว่าวัดดวงกันหน่อยนะครับว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีรุ่นไหนบ้างนะ แล้วก็อีกหนึ่งกิมมิคของนาฬิกา Collection Heritage Bicompax เนี่ยก็คือมันเป็นที่ทุกเรือนอ่ะมันจะเป็นนาฬิกา limited นะครับ คือว่าง่ายๆในซีรีส์นี้เนี่ยไม่ว่าจะออกมากี่สีกี่เรือนกี่รูปแบบนะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีการจำกัดจำนวนผลิตเสมอเลยนะครับ ไม่ได้เป็นเรือนที่ทำมาเรื่อยๆ ขายเรื่อยๆนะ อย่างเรือนนี้สีนี้นะครับก็ทำมา 888 เรือนนะครับ วันที่ขายหมดแล้วปั๊บเนี่ยเราก็จะไม่สามารถซื้อสีนี้ได้อีกต่อไปแล้วนะ ก็ต้องมารอดูนะครับว่า Carl F. Bucherer เนี่ยเขาจะออกสีใหม่เป็นสีอะไรมานะครับ แล้วจะถูกใจเราไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครไปดูนะแล้วแบบถูกใจสีไหนนะอยากให้รีบตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแบบมันมีการผลิตจำกัดจำนวนจริงๆนะครับแล้วก็มันจะมีตัวเลขที่ฝาหลังเลยว่าเราเป็นเรือนที่เท่าไหร่จากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นความพิเศษอย่างแรกเลยของรุ่น Bicompax นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เขามีการออกรุ่นล่าสุดอะที่แบบมันเป็นรุ่นที่ชื่อว่า Your Hometown Edition ออกมานะครับซึ่งซีรีส์นี้เนี่ยมันจะมาแบบหลากหลายสีสันมากเลยนะมีสีเหลืองสีเขียวนะครับสีน้ำตาลสีแดงแล้วก็สีมิ้นท์นะครับซึ่งความพิเศษของเขาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ฝาหลังนะครับเพราะว่าเขาจะมีการลิงก์ไปกับพวกเมืองต่างๆทั่วโลกเลยนะอย่างเช่นลูเซิร์นนะครับเจนีวาอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะมีการแกะสลักฝาหลังให้แบบมันมีดีไซน์ของตัวเมืองแปะอยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีการเปิดโชว์โรเตอร์แบบบางๆนะครับตัวเมืองก็จะแบบบางๆโรเตอร์นิดนึงนะแต่ว่ามันก็จะเป็นนาฬิกาที่มีความพิเศษเพราะว่ามันก็จะลิงก์กับเมืองต่างๆที่แบบเป็นเมืองดังๆทั่วโลกนะครับซึ่งสำหรับชาวต่างชาติที่แบบเป็นคนท้องถิ่นของเมืองนั้นๆนะผมว่าจะอินมากๆเลยนะครับแต่สำหรับคนไทยนะก็อาจจะแบบคนที่ไปเที่ยวเมืองไหนบ่อยๆนะและอยากจะได้นาฬิกาที่แบบมันสื่อถึงเมืองนั้นๆหรือว่าอยากจะแบบเก็บเป็นความหลังอะคอลเลกชันนั้นก็ดูเป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจมากๆเลยเหมือนกันนะครับและจริงๆนะมันก็จะมีคอลเลกชันอื่นด้วยนะอย่างเช่นตระกูลลูเซิร์นนะครับหน้าขาวฟ้านะถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ออกมาที่ต่างประเทศเนี่ยฮือฮากันมากๆนะครับรีวิวกันแบบแทบทุกสำนักเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน line up คอลเลกชันที่ทำออกมาดีมากๆนะแล้วก็มีรายละเอียดอื่นๆเนี่ยที่มันน่าสนใจด้วยนะครับนอกจากตัวหน้าตาที่มันดูดีแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่เรือนนี้กันเลยดีกว่านะครับเริ่มแรกก่อนเลยนะครับผมอยากจะให้สังเกตดูตรงหน้าปัดก่อนนะครับตัวหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยมันเป็นสีแบบเงินๆนะครับไม่ได้เป็นสีขาวนะหลายๆคนมองผ่านคลิปเนี่ยบางมุมอาจจะมองว่าเป็นแพนด้าหน้าขาวล้วนแล้วก็เป็นตัดสีดำนะครับแต่จริงๆเนี่ยจะออกแนว silver มากกว่านะแล้วก็มีความ sunburst เห็นริ้วชัดๆอยู่บ้างนะครับในบางมุมนะซึ่งริ้วเนี่ยมันจะมาเป็นเส้นๆที่มีความแบบเห็น texture ประมาณนึงนะครับทำออกมาดีมากนะแล้วก็ดูมีความเนี้ยบแล้วก็มีราคานะครับอันเนี้ยจะรู้สึกได้เลยนะว่าแตกต่างกับนาฬิการาคาแบบไม่ได้แพงทั่วไปอ่ะพวกเส้นสายต่างๆเนี่ยคมชัดมากๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเรือนนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็น chronograph นะครับโดยที่เขาจะมีการทำ tachymeter เนี่ยไว้ด้านในหน้าปัดแบบนี้นะก็จะทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยมันดูใหญ่นะครับแล้วก็สามารถโฟกัสไปที่ตัวหน้าปัดด้านในได้มากกว่านาฬิกาที่ tachymeter เนี่ยมันจะไปอยู่ขอบด้านนอกนะครับซึ่งพอมันไม่มีขอบ bezel กวนๆด้านนอกอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้การดีไซน์เนี่ยสามารถไปลงรายละเอียด detail กับหน้าปัดได้อย่างเต็มที่เลยนะครับโดยที่ตัว sub-dial ของเขาเนี่ยก็ใช้วงซ้ายวงขวาแบบนี้นะโดยที่วงซ้ายเนี่ยจะเป็นเข็มที่เอาไว้จับเวลาในหลักนาทีนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นเข็มวินาทีจริงๆของเรือนนี้นะก็จะค่อยๆกวาดเนียนๆแบบนี้กันไปนะครับซึ่งพอเขามีการดีไซน์เข็มวิเนี่ยมาเป็นวง sub-dial เล็กๆแบบนี้นะเวลาใช้งานจริงเนี่ยส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้สังเกตเข็มมันเดินเท่าไหร่นะครับเพราะว่า sub-dial เนี่ยมันเป็นสีดำด้วยนะเป็นคู่สีแพนด้านะครับ ดังนั้นเนี่ยเข็มสีเงินๆแบบนี้มันก็จะกลืนๆหน่อยนะแล้วก็ดูกวาดไปเนียนๆนะครับบางครั้งเนี่ยเราดูยากเหมือนกันนะว่านาฬิกาเนี่ยมันเดินอยู่หรือเปล่าหรือว่ามันหยุดเดินนะครับต้องยกขึ้นมานะแล้วก็เพ่งไปที่วงขวานิดนึงนะว่าแบบอ๋อโอเคมันมีการกระดิกกระดิกอยู่นะครับเดินไปเนียนๆอยู่แบบนี้จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดคนที่ชอบดูเข็มวิกวาดแบบชัดๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยอาจจะดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับส่วนต่อมานะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีช่องตัวเลขตรงนี้นะครับเป็น Big Date เลยอยู่ด้านบนตรงกลางนะครับมีความสมมาตรจัด center ดีมากนะครับแล้วก็ด้านขวาล่างเนี่ยเดิมทีเราอาจจะคุ้นๆว่าตรงนี้มันเป็นช่องวันที่นะครับแต่ตอนนี้มันเป็นชื่อเดือนแทนอย่างตอนนี้ก็ JUN นะครับ June นะครับโดยที่ตัวเครื่องของเรือนนี้ต้องบอกว่ามีความพิเศษมากนะเพราะว่ามันเป็นระบบ Annual Calendar นะครับคำว่า Annual Calendar เนี่ยหมายความว่าใน 1 ปีนะเราแทบจะไม่ต้องตั้งเวลาปฏิทินเลยนะครับคือนาฬิกาปกติทั่วไปอ่ะถ้าเกิดเป็นนาฬิกาที่มีช่องวันที่นะมันจะมีปัญหาตอนที่เดือนที่แบบมันมี 30 วันอ่ะพอมันขึ้นเดือนใหม่อ่ะมันจะไม่รู้นะว่าวันต่อไปวันที่ 30อ่ะมันต้องข้าม 31 ไปเป็นวันที่ 1 เลยทำให้นาฬิกาโดยทั่วไปเนี่ยคนก็ต้องมาคอยตั้งวันตั้งเดือนกันใหม่เพื่อให้มันข้ามวันที่ 31 นะครับในเดือนที่มันมี 30 วันนั่นเองนะแต่นาฬิกาตระกูล Annual Calendar เนี่ยมันจะรู้นะครับว่าเดือนไหนเนี่ยมี 30 วัน และพอมันข้ามเดือนนั้นอ่ะมันจะขึ้นวันที่ 1 เดือนถัดไปให้เลยนะครับมันจะกระโดดข้ามวันที่ 31 ไปเลย ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับคือมันฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนะแล้วก็จิ๊บจอยนะดูแบบอาจจะแบบเฉยๆอ่ะไม่ได้แบบมีความซีเรียสอะไรนะครับแต่สำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาที่แบบไม่อยากจะตั้งค่าอะไรมันอีกเลยอะนะครับและแบบที่บ้านมีกล่องหมุนนาฬิกาอยู่อะไรแบบนี้นะครับเราสามารถใส่นาฬิกาเรือนนั้นอ่ะได้ยาวๆเลยนะโดยที่แบบไม่ต้องมาคอยตั้งเดือนตั้งวันนะครับแล้วก็พอใช้งานเสร็จเนี่ยก็เก็บเข้ากล่องหมุนไปนะให้มันหมุนขึ้นลานนะครับเพื่อให้ระบบมันยังทำงานอยู่ ซึ่งพอมันมีนาฬิกาแบบนั้นสักเรือนหนึ่งแล้วเนี่ยชีวิตมันดีขึ้นมากเลยนะครับอย่างผมเนี่ยมีนาฬิกาซีรีส์เนี้ยไม่กี่เรือนเท่านั้นนะในคอลเลกชันผมนะครับผมรู้สึกเลยว่าผมอยากจะใส่เรือนนั้นนะมากกว่าชาวบ้านเลย เพราะว่ามันทำให้แบบเวลาที่แบบเราเลือกนาฬิกาและแบบเรารีบๆอ่ะเราจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเรือนนั้นอ่ะเรือนที่เป็น annual calendar เนี่ยวันที่ตัวเลขชื่อเดือนทุกอย่างมันจะตรงชัวร์ๆนะครับคืออย่างเรือนอื่นอ่ะต่อให้เป็นยี่ห้อแพงๆราคาหลักล้านนะครับเวลาจะใส่อ่ะผมก็ต้องมาดูวันที่อยู่ดีว่าอ่ะวันที่มันตรงไหมนะครับมัน delay ไปกี่วันนะครับเราก็ต้องมาหมุนคอยปรับตั้งค่ากันใหม่นะครับซึ่งแน่นอนนะฮะว่ามันก็เสียเวลานะแล้วก็รู้สึกว่าแบบบางทีเราก็รีบเกินกว่าที่แบบจะมานั่งตั้งค่าพวกนี้ได้อ่ะดังนั้นนาฬิกาตระกูล Annual Calendar เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครมีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะอยากให้ลองได้ใช้งานดูจริงๆนะครับเพราะว่ามันแบบสะดวกมากจริงๆอ่ะแล้วก็เป็นหนึ่งในนาฬิกาที่มันเป็น everyday watch ได้แบบจริงๆเลยนะครับไม่ต้องมาคอยตั้งค่าอะไรเยอะเลยนะถือว่าดีงามมากๆเลยนะครับซึ่งฟังก์ชันอื่นๆของเรือนนี้นะครับก็แน่นอนว่าเป็น chronograph นะสามารถกดที่ขวาบนนะครับตัวจับเวลาเนี่ยมันก็จะค่อยๆจับไปแบบนี้นะครับพอเราอยากหยุดจับเวลานะก็กดขวาบนอีกทีนึงนะครับแล้วก็สามารถกด reset ได้ที่ปุ่มขวาล่างแบบนี้มันก็จะ fly back กลับไปแบบนี้เลยนะครับส่วนตัวการตั้งค่าต่างๆของเวลานะครับเม็ดมะยมเนี่ยไม่ได้เป็น screw down crown นะ เราสามารถหมุนเนี่ยเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ แล้วเราสามารถดึงมาทีนึงนะ เป็นการหมุนลงนะเพื่อตั้งวันที่นะครับ วันที่ก็จะกระดิกไปแบบนี้นะครับ ซึ่งการตั้งวันที่ตรงนี้มีความสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นการตั้งเดือนด้วยนะครับ คือเราไม่สามารถใช้ตัวเม็ดมะยมเนี่ยในการหมุนตั้งเดือนโดยตรงได้นะ เราต้องค่อยๆไล่จากวันที่ไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยการตั้งเดือนเนี่ยอาจจะเป็นปัญหานิดหน่อยนะ คือถ้าเกิดเดือนมัน delay โอเคไม่มีปัญหานะครับ สมมุติว่าตอนนี้มันเป็น June ใช่ไหมครับ แล้วแบบเวลาจริงๆตอนนี้สมมติว่ามันเป็น July เราก็หมุนวันที่ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะหมุนไปแบบใช้เวลาสักหน่อยนะครับ อย่างเงี้ยสัก 4 สัก 5 หมุนไปเรื่อยๆ จนมันข้ามเดือนเนี้ย แล้วก็ตั้งวันที่มันตรงเท่านั้นเองนะครับ แต่ประเด็นก็คือเราห้ามเลยเด็ดขาดนะครับ สมมุติว่าวันนั้นจริงๆอ่ะมันเป็นวันที่ 5 July นะครับ หรือว่า 5 กรกฎาคมนะ แล้วถ้าเกิดเราเผลอหมุนไปเป็นวันที่ 6 กรกฎาคมนะครับ ทางเลือกมีอยู่ 2 ทางนะครับ ก็คือ 1 รอนาฬิกามันหยุดเดินนะครับ แล้วก็ให้เวลาจริงอ่ะมันเลยไปก่อนนะครับ เวลาจริงๆของโลกอ่ะนะครับ แล้วพอมันเลยนาฬิกาไปประมาณนึงแล้วปั๊บเนี่ย เราก็ค่อยมาหมุนนาฬิกาเนี่ยให้มันตามเวลาจริงทีหลังนะครับ อันนั้นคือ option แรกนะครับ หรือถ้าเกิด option 2นะครับ อยากจะใช้นาฬิกานี้จริงๆละนะครับ ไม่อยากจะรอให้มันหยุดเดินนะ เราก็ต้องหมุนเนี่ยข้ามปีนะครับ แบบเหมือนว่าตั้งวันที่เนี่ยให้เดือนเนี่ยมัน run ไปเรื่อยๆ จนมันวนกลับมาเนี่ยเป็นเดือนนั้นอีกครั้งหนึ่งที่เราอยากจะได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โหดเหมือนกันนะ ก็ยังไงใครที่จะตั้งเวลานะครับเรือนนี้นะ ค่อยๆหมุน ค่อยๆตั้งสติดีๆนะครับ อย่ารีบนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดข้ามวันมาทีนึงนะ ถือว่าเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะ ส่วนการตั้งเวลานะครับ อันนี้ง่ายๆเลย ดึงมาจนสุดเนี่ยก็หมุนตั้งเวลาง่ายๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ฟังก์ชันพื้นฐานนะ ไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูตัวกระจกกันบ้างนะครับ ตัวกระจกเนี่ยให้มาเป็น sapphire crystal นะครับ ดีไซน์แบบ double dome นะ จะมีความนูนๆนะครับ มองจากด้านข้างจะเห็นความแบบโค้งขึ้นมาชัดเจนมากนะ ตัวขอบเนี่ยดูแบบนูนๆ เวลาลูบๆเนี่ยมันจะโค้งๆมนๆน่ะ feeling ดีมากนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีความโดมขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งตัวกระจกแบบนี้บอกเลยนะว่าปกติเนี่ยไม่ได้ตัดแสงได้ง่ายนะ จะมีความติดฝ้ามาเยอะนะ แต่เรือนนี้ถือว่าหน้าปัดเคลียร์มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามีการเคลือบ anti reflect coating มาให้แบบผมว่าดีเลยอะดูหน้าปัดได้สวยงามมากนะ แล้วก็เห็น detail ความเป็นริ้ว sunburst ด้านในเนี่ยชัดเจนสุดๆนะครับ ส่วนเรื่องของ lume เนี่ยเรือนนี้ก็มีมาให้บนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีด้วยนะครับ แล้วก็ที่มันพิเศษมากๆนะ อีกจุดหนึ่งนะคือด้านนอกอ่ะมันจะมีเม็ด lume มาให้ด้วยนะครับ แต่เป็นเม็ด lume ที่เล็กมากนะ คือเล็กจนแบบไม่คิดว่ามันจะมี lume ได้อะเดี๋ยวผมเอา UV มาส่องให้ดูนะครับ มันคือเม็ดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่ามันเรืองแสงตรงเนี้ยเนี่ยเม็ดเล็ก ๆ เลยนะครับ แล้วพอเข้าที่มืดอ่ะเราจะเห็นเป็นจุดเม็ดเล็ก ๆ ขึ้นมานะ แล้วก็ใช้งานกับเข็มเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นดีไซน์หนึ่งที่ผมว่าเขาใส่ใจดีนะ จริง ๆ ถ้าเกิดพื้นที่น้อยขนาดนี้อ่ะเขาไม่ให้ lume ด้านนอกมาเนี่ยผมก็จะไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ แต่พอแบบยังสามารถยัดมาให้ได้ด้วยเนี่ยก็ถือว่าน่าชื่นชมเลยนะ เป็นการดีไซน์ที่ดีมากจริง ๆ นะครับ ส่วนเรื่องความคมของเท็กซ์ต่างๆนานาเนี่ยยังไงไร้ที่ติอยู่ละนะครับ ตามคุณภาพตามราคากันเลยนะ ด้านล่างเนี่ยก็มีโลโก้คำว่า Carl F. Bucherer อยู่นะครับ แล้วก็มีคำว่า Lucerne นะครับ ซึ่งอันนี้หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ เพราะว่านาฬิกา Swiss เนี่ยโดยส่วนมากนะ base เขาจะอยู่ที่เจนีวากัน แต่ว่าอันเนี้ยลูเซิร์นก็เป็นอีกเมืองหนึ่งของ Swiss นะที่แบบหลายๆคนก็ชอบไปเที่ยวกันนะครับ มีสะพานข้ามแม่น้ำเป็นสะพานไม้อายุเก่าแก่นะครับที่แบบเป็นแลนด์มาร์คเลยอะหลายๆคนก็จะชอบเมืองนี้กันนะ แล้วก็ทำให้ยี่ห้อ Carl F. Bucherer เนี่ยมีความเป็น unique กันนะครับ ไม่เหมือนกับนาฬิกาทั่วไปที่เป็นเจนีวานั่นเองนะครับ ถัดมาที่ตัวเคสกันบ้างนะครับ สังเกตดูนะว่านาฬิกาจะมีความหนาประมาณหนึ่งนะครับ คือตัวเรือนจริงๆไม่ได้หนามากนะ แต่ว่าส่วนของขอบ bezel แล้วก็ส่วนกระจกเนี่ยทำให้มีการเพิ่มความหนาเข้าไปให้กับตัวเรือนเยอะพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดผมวัดขนาด case size กันก่อนนะ เอาแบบไม่รวมปุ่ม chronograph นะครับ ออกมาเนี่ยจะประมาณ 41 มิลนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14.4 มิลเลยนะครับ ฟังดูเหมือนจะเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดเราวัดแค่แบบตัวเคสจริงๆอ่ะ มันประมาณ 11 มิลเท่านั้นนะ มันก็ไปหนาที่กระจกนี่แหละ เอาไปแบบ 2-3 มิลเลยอะ่ะ ส่วนตัว lug to lug เนี่ยออกมาประมาณ 50 มิลเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็ตัว lug size อยู่ที่ 22 มิลนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามันสวยมากนะ คือเรื่องฝาหลังนะ ฝาหลังเนี่ยเขาก็จะโชว์ตัวเครื่องมาแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นรหัส CFB 1972 นะครับ เป็นชื่อรหัสของเขานะครับ แล้วก็มีโรเตอร์ที่ดีไซน์มาสวยมากๆนะ คือมันเป็นการหยิบเอาโลโก้มาทำแบบเป็น element ที่เชื่อมต่อตัวโรเตอร์เนี่ยเข้าไปกับตัวเครื่องด้วยนะครับ คือโลโก้เขาเนี่ยมันจะมาเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นแบบเส้นเส้นเรียงกันเป็นวงกลมนะครับ อันนี้เขาเหมือนแบบยืมเส้นนั้นมา4เส้นอะแล้วก็เอามาร้อยต่อกันอะจนเป็นโรเตอร์ที่ออกมาดูดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยขัดเงามาแบบสุดยอดเลยอะ่ะ อันนี้นาฬิกา Swiss เขาไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีการเขียนบอกว่าเป็น limited edition ตรงนี้นะครับ ผลิตมา 888 เรือนตรงนี้นะ ก็มีเขียนบอกไว้นะ แล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยทำได้ 30 เมตรนะครับ สวยมากจริงๆนะ อันนี้คือนั่งมองได้ทั้งวันเลยอะดีไซน์มันดูแบบเป็นใบพัดเครื่องบินไอพ่นอะไรแบบนี้ดูเท่มากๆนะครับ มาดูที่ตัวสายกันบ้างนะครับ ตัวสายเนี่ยเป็นยางสีดำนะ ซึ่ง Carl F. Bucherer นะ ผมต้องชื่นชมอย่างหนึ่งนะ คือสายเขาอะทำมาดีมากเลยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองมาดูสายยางของ Carl F. Bucherer อะเพราะว่ามันมีความนิ่มแล้วก็มีความโค้งอ่อนมากๆนะครับ ซึ่งนาฬิกาปกติทั่วไปที่แบบมันมากับสายยางดีไซน์แบบนี้ มันจะไม่ได้โค้งแล้วก็อยู่ทรงได้ขนาดนี้นะ แต่อันเนี้ยมันเหมือนสามารถอยู่ทรงแล้วก็มีความตีโค้งเข้ากับข้อมือได้ดีสุดๆเลยอะ่ะ ดีกว่าสายยางทั่วไปที่ผมเคยจับอีกนะครับ ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตามนะ ราคาจะเท่าไหร่ก็ตามนะ ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยดูแบบโค้งละมุน soft กว่ามากๆเลยนะครับ เป็นคุณภาพระดับต้นๆเลยนะครับ เท่าที่ผมเคยลองใช้สายยางมานะ แล้วก็ดีไซน์ของสายเนี่ยแน่นอนว่ามาเป็นสไตล์ Tropic Strap แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีข้อดีตรงที่ มันสามารถร้อยรูได้เยอะมากๆนะครับ เพราะว่ารูเขาเนี่ยจะเจาะมาแบบตลอดแนวเลยอะแต่ก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะตรงที่แต่ละรูอ่ะมันจะห่างกว่ากันนิดนึงนะครับ ปกติสายยางอ่ะแต่ละรูมันจะไม่ได้ห่างกันขนาดนี้นะ แต่ด้วยดีไซน์ของสายเขาแบบนี้มันก็จะมีความแบบทิ้ง space ช่องว่างเยอะหน่อยนะครับทำให้บางคนอ่ะอาจจะปรับแล้วแบบไม่ได้พอดีข้อมือมากนะ อันนี้ก็เหมือนเป็นข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนิดหน่อยนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นสายยางแหละ มันจะใส่รัดๆนิดนึงอ่ะ มันจะไม่ได้ซีเรียสมากเท่ากับพวกสายเหล็กนะครับ อันนี้ในการใส่ใช้งานจริงก็ไม่ได้เจอปัญหาอะไรมากนะ แล้วก็ตัวบานพับเนี่ยจะสังเกตดูว่ามาเป็นแบบ 2 ข้างแบบนี้นะครับ ข้างนี้จะมีความสั้นกว่าข้างนี้นะครับ แต่สังเกตดูนิดนึงนะว่าบานพับเอียงประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าเขาให้สายช่วงนี้มาค่อนข้างจะยาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนข้อมือเล็กก็จะเจอบานพับเบียดฝั่งนี้นิดหน่อยนะ อันนี้ก็ต้องทนกันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือใหญ่นะครับ ประมาณ 7 นิ้วเป็นต้นไปอ่ะบานพับเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงกลางๆแล้วนะครับ กลางๆข้อมือแถวๆนี้ มันก็จะดูโอเคมากขึ้นนะครับ ซึ่ง Carl F. Bucherer เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่สายอ่ะเหมือนทำมาให้กับพวกคนข้อมือใหญ่หรือว่าคนข้อมือฝั่งยุโรปซะมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเป็นคนเอเชียข้อมือแบบ standard อ่ะผมว่ายังพอใส่ได้ แต่แบบอาจจะรู้สึกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กมากๆแบบผมอ่ะก็จะรู้สึกเยอะหน่อยในการเบียดของตัวบานพับด้านล่างแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือของผมนะ 5.5 นิ้วหรือว่า 14 เซนนะครับ ผมเนี่ยจริงๆยังสามารถขยับรูเข้าไปได้อีกหลายรูเลยนะครับ แต่ว่าเท่านี้ก็เพียงพอละนะครับ เพราะว่าตัวบานพับเนี่ยก็เบียดเอาเรื่องแล้วตอนนี้ แล้วก็ดีไซน์ของสายเขาเนี่ยเขาจะเลือกให้ตัวปลายสายเนี่ยมันโผล่มาด้านในแบบนี้นะครับ ซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือเวลาถ้าเกิดมีคนมองนาฬิกาเราจากด้านนอกอ่ะเขาก็จะเห็นตัวสายแบบเรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็เห็นบานพับเราสวยๆนะครับ แต่ข้อเสียก็คือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบที่เวลาเรามองนาฬิกาเนี่ยแล้วมันมีปลายสายเนี่ยโผล่มาให้เราเห็นนิดนึงแบบนี้นะครับ บางคนจะถนัดให้ปลายสายเนี่ยไปโผล่ด้านนอกซะมากกว่านะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครชอบแบบไหนนะครับ ก็ไปสลับสายสลับด้านเอาก็ได้นะ ไม่ซีเรียสมากนะครับ พออยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สังเกตดูบานพับก่อนนะครับ มันจะเอียงมาตรงนี้มากๆเลยนะ คือปลายบานพับเนี่ยอยู่แบบเลยตรงกลางข้อมือผมมาเยอะประมาณหนึ่งเลยอะเนี่ยบานพับเนี่ยมันมาจบแค่ตรงนี้เองเลยนะครับ ยังไม่ถึง center ของข้อมือผมเลยนะ บานพับก็หมดแล้วอะเท่ากับว่ามันเกาะเข้าไปตรงนี้พาดแบบเอียงๆเลยนะครับ แต่ว่าเวลาอยู่บนข้อนะ ไม่ได้รู้สึกแย่ขนาดนั้น เพราะว่าสายอ่ะมันนิ่มนะครับ และแบบ feeling การอยู่บนข้อมันใส่สบายกว่าที่คิดมากๆเลยอ่ะ อันนี้ผมอิจฉาคนข้อมือใหญ่มากๆเลยนะ เพราะว่าจะใส่สบายกว่าผมเยอะเลยนะครับ ซึ่งหน้าตาตอนอยู่บนข้อนะ ต้องบอกว่ามันเป็นนาฬิกาที่หน้าตามันดูแพงจริงอะถึงแม้ว่าผมอ่ะจะเอามือปิดโลโก้นะครับ ไม่ต้องบอกนะว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ หลายๆคนเนี่ยมาลองจับๆดูนะ สามารถประเมินได้เลยว่ามันเป็นนาฬิการาคาหลายแสนชัวร์ๆนะครับ เทียบกับนาฬิการาคาหลักหมื่นไม่ได้เลยนะ อันนี้คุณภาพการผลิตดีกว่ามากๆนะครับ ทั้งส่วนขัดเงาขัดด้านนะครับ การเชื่อมต่อกันน่ะดีมากๆเลยนะ แล้วก็ริ้วขัดด้านเนี่ยคุณภาพดีสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเมื่อกี้ลืมพูดไปว่าได้รับมาตรฐานโครโนมิเตอร์ด้วยนะครับ ก็มีความเที่ยงตรงสูงมากนะ ใช้งานแต่ละวันเนี่ยแทบไม่ต้องปรับตั้งเวลาใหม่เลยนะ ส่วนของสายเนี่ยก็มีความเข้ากับตัวนาฬิกามากๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมชอบสายนี้มากเลยนะ ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนเป็นสายแบบอื่นเลยอะยังไงคู่นี้ถือว่า match กันสุดๆอยู่แล้วนะครับ โดยภาพรวมโดยสรุปนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่มีความสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เปล่งประกายออร่าความแพงความดูดีมากๆเลยนะ แม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นแฟนนาฬิกานะ แล้วก็ไม่ได้รู้จักแบรนด์นี้โดยตรงนะครับ ถ้าเกิดได้ลองจับหรือว่าลองมาดูคุณภาพเนี่ย ก็จะสามารถพูดได้เลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่คุณภาพนี่มันใกล้เคียงกับพวกหลักแบบหลายๆแสนไปปลายจนถึงหลักล้านได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นมากๆเลยของเรือนนี้ก็คือเรื่องของการที่แบบมันให้ annual calendar มานี่แหละ เพราะว่านาฬิกา Swiss นะครับที่แบบเขาจะให้ระบบ annual calendar นะ ถ้าเกิดเราไปดูในตลาดนะครับไม่ได้เจอได้เยอะเลยนะ ส่วนมากเนี่ยเราจะเจอแบบราคาหลักหลายแสนมากๆจนเกือบล้านนะครับ หรือไม่ก็ล้าน up ไปเลยอะเอาแบบพูดถึงตัวเรือน steel ด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวเรือนทองนะ แต่อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนาฬิการาคาแบบ ผมว่ายังถือว่าเริ่มต้นอยู่นะครับสำหรับคนที่ต้องการระบบ annual calendar เทพๆแล้วก็เรื่องสเปคต่างๆนานาเนี่ยไว้ใจได้เป็นนาฬิกาที่แบบใส่ใช้งานได้ทุกวันอะไรแบบนี้นะครับ โดยที่ราคาป้ายของเรือนนี้นะก็จะอยู่ที่ 277,500 บาทนะครับ ส่วนเรื่องส่วนลดอะไรแบบนี้ก็ต้องลองไปติดต่อทางบูติกของเขาที่เกสรดูนะครับ เขาก็จะมีหลายโมเดลโชว์อยู่เหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมเคยไปมาบ่อยๆเนี่ยเขาก็จะแบบสลับสีกันมาโชว์นะครับ บางสีก็จะแบบมาแป๊บนึงก็จะหมดละนะครับ หรือว่าบางสีเนี่ยก็จะของขาดยาวๆเลยนะครับ ใครที่อยากได้สีไหนอะไรยังไง หรือว่าอยากจะดูว่ามันมีสีอะไรบ้างเนี่ย เพื่อนๆก็ลองลงไปดูในเว็บ Carl F. Bucherer ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองเอาไปถามดูนะว่าในช็อปเนี่ยมันมีของไหมนะครับ ยังไงใครที่สนใจนาฬิการุ่นนี้ก็ลองไปตามดูกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ